แล้วก็จะมี3ชั้น พวกเราสามารถขึ้นไปได้
ค้นพบสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่แขวงหัวพัน ข้างบนน้ำตกเป็นนาขั้นบันไดเป็นพื้นที่ราบสูง น้ำตกไหลลงมา 3 ชั้น ร่วมความสูงถึง 200 เมตร แต่ข้างล่างเป็นถนนหลวง จากหัวพันไปนครหลวงเวียงจันทน์ จุดหักของแผ่นดินทำให้เกิดเป็นขั้นบันไดน้ำตก มีความสูงถึง 200 เมตร
โหยเก่งอ่ะใส่ซิ่นด้วยแล้วใส่รองเท้าด้วยนี่ขึ้นแบบสบายเลยอ๋อถ้าเราจะขึ้นไปก็มี3ชั้น
แม่นละ
ถึงยอดนู้นเลยแมนบอ
โดยและถึงชั้นสุดท้ายจะมีขัวแบบนี้เลยเจ้า
อ๋อข้างบนก็จะมีขัวแบบนี้ด้วยอยู่ข้างบนเลย
โดย
ตอนนี้ผมยังอยู่ที่แขวงหัวพันครับและผมได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะตอนนี้เนี่ยน้ำตกกับเสียงแบบดังมากๆเลยเขาบอกว่าถ้ามาหัวพันแล้วเนี่ยให้มาน้ำตกที่นี่ครับนี่คือน้ำตกสะเลยครับที่บ้านโพนไซเมืองซำเหนือแขวงหัวพันครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างแต่ได้ยินเสียงน้ำตกมาแต่ไกลเลยที่นี่นี่เป็นน้ำตกแบบได้ยินเสียงเลยแล้วเห็นอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เสียงน้ำตกนี่เขาเอิ้นว่าน้ำตกตาดสะเลย
ตาดสะเลย
เจ้า
ป่ะ
โดยเข้าไปเบิ่งนำกันเลย
น้อยป่ะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ รถเปอร์โยครับของลาวธานีนะฮะสนับสนุนรถคันนี้ให้เราเดินทางตลอดการเดินทางของ 4 วันนี้จะไปไหนกันบ้างติดตามกันไปนะผมเชื่อว่าอาจจะมีถึง 8 คลิปถึง 10 คลิปหรือมากกว่านั้น นี่มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
โดยแม่ลามีร้านอาหารและก็มีทางเฮือนพักทรงลาวไว้คอยบริการพวกท่าน
อ๋อเรามาน้ำตกนี่เรามากินอาหารที่นี่แล้วก็มีเรือนพักพักได้เลย
แม่นละ
อ๋อถ้าอย่างนั้นคราวหน้าผมมานอนที่นี่
โดยยินดีต้อนรับ
แล้วก็อยู่กับน้ำตกทั้งวันเลย
โดยมาฟังเสียงธรรมศาสตร์มาพักผ่อนกับบรรยากาศที่
ดีจังเลย
อากาศที่บริสุทธิ์
อ๋อ เออใกล้ๆเลยนะแต่ละน้ำตกนี่ผมไปเนี่ยจะต้องย่างขึ้นย่างลงนี่มาถึงปั๊บเราก็เข้าไปถึงได้เลย
เห็นได้เลยเจ้าเห็นได้ตั้งแต่ทางผ่านมาเลยว่ามีน้ำตกอยู่บ่อนนี้
โดย น้ำเนี่ยเห็นน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยไหลทั้งปีป่ะครับ
โดยไหลทั้งปีเจ้าไหลผ่านตลอดทั้งปีเลย
โดย
ตาดสะเลยนี่แต่ก่อนเอิ่นว่าตาเสียงคงเจ้า แต่ว่ามาสื่อตาดสะเลยนี้ย้อนว่าท่านบุญเกิดหนูห่วงเพิ่นได้แต่งเพลง ฮักสาวหัวพันและในเนื้อเพลงนั้นเพิ่นได้แต่งเขียนซะอีกว่าสองฮามาเที่ยวตาดสะเลยนั่นจึงเป็นสื่อตาดสะเลยมาถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ อย่างนี้นี่เองแสดงว่ามีความสำคัญเนอะพระเจ้าถึงได้เขียนเพลงให้เลย
โดยแม่ละถ้าว่ามาแขวงหัวพันบ่มาหอดตาดสะเลยถือว่าบ่มาหอดแขวงหัวพัน
ถือว่าผมโชคดีมากเลยครับผมได้มาฮอดแล้วนะ <laughs> ตาดสะเลยมาหัวพันนะต้องมาที่นี่นะ
โดยยินดีต้อนรับเจ้า ตาดสะเลยนี้จะมีอยู่นำกัน3ชั้นเจ้า ความสูงจะมีประมาณ100ปลายเมตรความกว้าง10ปลายก็เมตร ซึ่งแต่ละชั้นนี้จะมีความงามที่แตกต่างกันไป พาไปเบิ่งนำกันเลย
โดย อ๋อ นี่แสดงว่าแต่ละชั้นเนี่ยเราสามารถขึ้นไปได้ด้วย
ໂດຍ ມີທາງຂຶ້ນທີ່ສະດວກສະບາຍທັງສອງຟາກເລີຍ ສາມາດຂຶ້ນໄປໄດ້ທັງສອງທາງ.
โห งามมากๆ เลยจริงๆ ดูอากาศเย็นๆ อย่างนี้นะ แล้วแสงลงน้ำตกมาแบบว่างามอ่ะ ป่าไม้ที่นี่ยังแบบว่าธรรมชาติมากเลยเนาะ
ແມ່ນແລ້ວ.
ดูเป็นต้นไม้ใหญ่ สวยงามมากเลย จัดการได้ดีมากๆ เลย
ພວກເຮົາຍັງຄົງອະນຸລັກຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມເອົາໄວ້ ແລະ ພວກເຮົາກໍມີການປູກຕົ້ນໄມ້ ດອກໄມ້ ປະດັບປະດາ ແລ້ວກໍເສີມສ້າງການອະນຸລັກຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມໄວ້.
ถามหน่อย ที่นี่มีสัตว์ป่าปะ
ໂດຍ ມີເຈົ້າ. ນ້ຳຕົກຕາດນີ້ກໍມີ ສັດໃນດິນ ສິ່ງໃນນ້ຳແມ່ນມີຄົບເລີຍ. ອຸດົມຮັ່ງມີໄປດ້ວຍຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ.
เราเห็นตัวอะไรบ้างอะที่นี่
ໜ້າຈະມີສັດປ່າກໍມີຈຳພວກນົກໜູ ກະຮອກ. ສ່ວນໃນນ້ຳກໍຈະມີປູປາກຸ້ງຫອຍ.
โอ้ สูงนะ
ໂດຍ.
ผมเห็นนึกว่าอยู่แค่นี้เอง
ຕີນຕາດ.
นี่มีคนลงมาเล่นปะ
ໂດຍ ມີ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຊ່ວງເທດສະການສົງການ.
อ๋อ
ສາມາດອາບແລ້ວກໍຫຼິ້ນໄດ້.
ความสูงนี่เมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่นะ
100 ປາຍແມັດ.
100 ปลายเมตร
ໂດຍ.
เกือบ 200 เมตรเนาะ
ແມ່ນລະ ຄວາມກວ້າງນີ້ກໍປະມານ 10 ປາຍແມັດ.
โอ้ อยู่ได้ทั้งวันเลยนะอย่างนี้เนาะ
ແລ້ວກໍຈະມີສາມຊັ້ນ ພວກເຮົາສາມາດຂຶ້ນໄປໄດ້.
อ๋อ ถ้าเราจะขึ้นไปก็มีสามชั้น
ແມ່ນລະ.
ถึงยอดนู้นเลยแม่นบ่
ໂດຍ ແລະ ເຖິງຊັ້ນສຸດທ້າຍຈະມີຂົວແບບນີ້ເລີຍເຈົ້າ.
อ๋อ ข้างบนก็จะมีขัวแบบนี้ด้วย โดย อยู่ข้างบนเลย
ໂດຍ. ຕອນນັ້ນມີຊ່ວງໜຶ່ງທີ່ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງປະເທດໄດ້ມາທ່ຽວ ລະເຂົາເຈົ້າເອົາປຶ້ມ ເອົາໜັງສືໄປອ່ານຢູ່ຊັ້ນສຸດເລີຍ. ແລ້ວກໍໄປເຫັນເຂົາເຈົ້ານອນຫຼິ້ນແບບຊິວໆ ນັ່ງນອນປິກນິກຢູ່ເທິງນັ້ນ.
อ๋อ ข้างบน โหย เก่งอ่ะ ใส่ซิ่นด้วยแล้วใส่รองเท้าด้วย นี่ขึ้นแบบสบายเลย
ຂຶ້ນມາ
แต่ก็ใกล้ๆ เนอะ ไม่ได้ไกลเลย ข้างบนนี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เป็นอีกวิวหนึ่งเลยนะ
ແມ່ນລະ ມີວິວທີ່ຫຼາກຫຼາຍ ແລ້ວກໍງົດງາມໄປແຕກຕ່າງກັນແຕ່ລະຊັ້ນ.
อ๋อ แล้วนี่ก็เราก็มาทำทางเดินเอาไว้
ໂດຍ.
ให้นักท่องเที่ยวมาเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນລະ ແຕ່ວ່າຊັ້ນນີ້ຈະເອົາແຄບ ຊັ້ນນີ້ຈະຍ່າງເຂົ້າໄປເລິກຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ຊັ້ນເທິງໆ.
อ๋อ ตรงนี้ไม่อนุญาตให้เข้าไปแม่นบ่
ເຂົ້າໄປໄດ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄດ້ຄ່ອຍໆ
มันจะลื่นเนาะ อ๋อ ถ้าเกิดเราเข้าไปทางนั้น มันก็จะขึ้นทางนั้นอีกทีหนึ่ง
ແມ່ນລະ ທາງນັ້ນກໍມີທາງຂຶ້ນຄືກັນເຈົ້າ.
ເຈົ້າ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຂົວທາງຜ່ານເນາະ ໃຫ້ມາເບິ່ງຈຸດຊົມວິວຕາດບ່ອນນີ້. ເຮົາກໍຈະໄດ້ສ້າງຂົວບ່ອນນີ້ເຈົ້າ ເພື່ອໃຫ້ສະດວກສະບາຍແກ່ການທ່ອງທ່ຽວຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວ.
เป็นจุดเยี่ยมชม เป็นจุดเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูปสวยงามเนาะ
ໂດຍ ຕ້ອງມາຖ່າຍຈຸດນີ້ກ່ອນ ແລ້ວກໍຄ່ອຍຂຶ້ນໄປແຕ່ລະຊັ້ນຂອງຕາດ.
โดย แล้วนี่ผมเห็นเรือนนี่แบบงามหลาย คือ
ເຈົ້າ
เป็นโรงแรมแม่นบ่?
ເປັນເຮືອນພັກຊົງລາວ. ພວກເຮົາເຮັດເຮືອນພັກຊົງລາວເອົາໄວ້ຕ້ອນຮັບແຂກທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ. ຂອງອະນຸລັກຮັກສາເຮັດເປັນຊົງລາວບູຮານ. ໂດຍ
นี่คือสามารถเช่าได้ทั้งหลังเลย
ໂດຍ ສາມາດເຊົ່າໄດ້ທັງຫຼັງ ຫຼືວ່າຈະເຊົ່າເປັນຫ້ອງກໍໄດ້. ຖ້າເຊົ່າເປັນຫ້ອງນະ ຈະແມ່ນຄືນໜຶ່ງ 150,000 ເຈົ້າ.
คืนหนึ่ง 150,000
ໂດຍ
หลังนี้มีห้องนะ
ມີສີ່ຫ້ອງເຈົ້າ.
สี่ห้อง
ໂດຍ
อ๋อ ก็มีส่วนกลางแล้วเป็นห้อง ห้อง ห้อง
ໂດຍ ແມ່ນລະ ມີສ່ວນກາງແລ້ວກໍເປັນຫ້ອງໄປ ເພາະວ່າມັນເປັນຫຼັງເຮືອນເລີຍ ມັນຈະພິເສດກວ່າ
ໂດຍ
ເຮືອນພັກທຳມະດາເຈົ້າ. ເພາະວ່າໃນຕາດຂອງພວກເຮົານີ້ກໍໄດ້ບໍລິການຫຼາຍຢ່າງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການທ່ຽວຊົມຕາດ ມີທັງຮ້ານອາຫານ ໂດຍ ເຮືອນພັກຄູ່ໃຈ ແລ້ວກໍມີຕູບນັ່ງຫຼິ້ນ ມີສະຖານທີ່ໃຫ້ພວກທ່ານໄດ້ປິກນິກເຈົ້າ.
โอ้ นี่อยู่ที่นี่ทั้งวันเลยนะ ไม่ต้องไปไหนเลยนะ
ໂດຍ ສາມາດ
กินอาหารที่นี่ เล่นน้ำที่นี่ พักที่นี่
ກິນໄດ້ ນອນໄດ້
แล้วก็เส้นนี้เนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນລະ ມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍ ແລ້ວກະຍັງມີບ່ອນຖ່າຍຮູບຫຼາຍໆຈຸດໃຫ້ສາມາດຖ່າຍໄດ້.
เมื่อกี้ผมอะ จากเส้นนี้นะ ผมมาแวะน้ำอุ่น บ่อน้ำอุ่น
ໂດຍ
มาตาดสะเลอ แล้วขึ้นไปบ้านตำหูก
ໂອ້
บ้านนาสลา
ນາສະລາ ເຈົ້າ.
เลยไปน้อยเดียว 3-4 กิโลก็บ้านนาสลา
ໂດຍ
แล้วเห็นเขาเจ้าบอกมีอีก
ໃຫ້ທ່ຽວຫຼາຍ
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນລະ ຍັງມີຫຼາກຫຼາຍບ່ອນເລີຍທີ່ໃຫ້ທ່ຽວ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ ໄກມານັ້ນແມ່ນບໍ່ນ້ຳອຸ່ນເນາະ ນ້ຳອຸ່ນນາເມືອງ ມາຮອດນີ້ກະ ໂດຍ ມີນ້ຳຕົກຕາດ ພໍໄປຖັດບ້ານຕໍ່ໄປກະມີ ເຂົາເຈົ້ານິຍົມຕ່ຳຫູກກັນ ຫັດຖະກຳຕ່ຳຫູກ.
ໂດຍ
ແລ້ວໄປອີກຮອດເມືອງຮ້ຽມກໍຍັງມີບໍ່ນ້ຳອຸ່ນອີກເຈົ້າ ມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍ. ໂດຍ ແມ່ນລະ
หกเจ็ดที่เลย
ໂດຍ ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງທີ່ຮ້ານເຮົາມີກໍຄືມີຮ້ານຫັດຖະກຳເນາະ.
อ๋อ อันนี้เหรอ
ຊື້ເປັນເຄື່ອງຝາກຂອງຕ້ອນໄດ້.
ໂດຍ ຂໍເບິ່ງໜ່ອຍ.
ໂດຍ ພາຍໃນຮ້ານກໍຈະມີສິ້ນໄໝ ເສື້ອໄໝ ມີແພ ທີ່ວ່າເປັນຄົນພາຍໃນແຂວງເຂົາເຈົ້າຕ່ຳເອງເລີຍໂຕນີ້.
เมื่อกี้เราไม่ได้ไปเบิ่งมาแล้วเนาะ
ເຈົ້າ.
นั่นคือหมู่บ้านตำหูกทำผ้าไหมม่อน แล้วนี่ก็คือเอาจากฝีมือแรงงานของคนในพื้นที่นั่นแหละ
ແມ່ນລະ.
มาวางขายให้
ກໍຄືຊ່ວຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີລາຍຮັບ ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ຂາຍພ້ອມ ຂາຍແກ່ນັກທ່ອງທ່ຽວ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງປະເທດມັກມາຊື້ນຳ ແລ້ວກໍຄົນຕ່າງແຂວງຊື້ເປັນເຄື່ອງຝາກຂອງຕ້ອນ ມາຫົວພັນຕ້ອງມີສິ້ນໄໝມ່ອນໄປຝາກໄປຕ້ອນ.
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนี่เป็นชนชาติ
ສ່ວນຫຼາຍນີ້ມີຫຼາຍປະເທດເລີຍເຈົ້າ. ຊ່ວງກ່ອນນີ້ກໍຈະມີຄົນໄທ ຄົນໄທມາ ເຂົາເຈົ້າຈະນິຍົມຂັບລົດຈັກກະຍານຍົນ ຫຼືວ່າລົດຈັກ ຂັບມາເປັນແກັງເປັນຂະບວນ ແລ້ວກໍຈະມີທັງນັກທ່ອງທ່ຽວທາງປະເທດຫວຽດນາມ, ຈີນ, ອັງກິດ, ຝຣັ່ງ ແລ້ວກະສະວິດເຊີແລນ ມີຫຼາກຫຼາຍປະເທດເຂົ້າມາທີ່ມາທ່ຽວຊົມ. ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າມາທ່ຽວກໍຈະເອົາເຕັນເນາະ ເຕັນໄປກາງ.
อ๋อ กางได้ด้วยเหรอ
ໂດຍເຈົ້າ.
ตรงไหนอะ
ເອົາໄປກາງຂຶ້ນໃນຕາດເລີຍ.
ที่เราเห็นข้างบนนั่นนะ
ແມ່ນລະ.
สามารถเอาเต็นท์ขึ้นไปนอนพักข้างบนได้เลย
ໂດຍ ໄດ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄດ້ລະມັດລະວັງ ໂດຍມີແຕ່ເອົາອາຫານຂຶ້ນໄປເອົາໄດ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມນຳ. ເພາະວ່າຖ້າພວກເຮົາຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມ ຕາດຂອງພວກເຮົານີ້ກໍຈະສວຍສົດງົດງາມ ແລ້ວກໍຢາກໂຄສະນາໃຫ້ແຂກຕ່າງດ້າວຕ່າງແດນ ຫຼືວ່າຄົນພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດມາທ່ຽວຊົມເນາະ ໂດຍ ວ່າຕາດເຮົາກໍຍັງມີດີໄປດ້ວຍຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ ແລະ ອີກຢ່າງກໍຄືນ້ຳໃສໄຫຼເຢັນຕະຫຼອດທັງປີ. ເຈົ້າ.
นะ เราเข้าไปถึงน้ำก็เย็นนะฮะ เจ้าของก็งามนะ <laughs> นะฮะ น่าแวะชม ฝากบอกคนที่ผ่านไปผ่านมาหน่อย เหมือนประมาณว่านี่จากหัวพันไปเวียงจันทน์เนาะ
ເຈົ້າ.
ถ้าจะมาที่นี่มาทางไหน แวะยังไง
ຖ້າລຸກຈາກຫົວພັນໄປວຽງຈັນກໍຕ້ອງແວະຕາດສະເລີຍ ເພາະວ່າເປັນຈຸດທາງຜ່ານເນາະ ທາງຜ່ານ ຫຼືວ່າຈະລຸກວຽງຈັນໄປຊຳເໜືອກໍຕ້ອງແວະຕາດສະເລີຍຄືກັນ ເພາະວ່າຕາດຂອງເຮົານີ້ມີຈຸດເດັ່ນອີກຢ່າງກໍຄືທາງເຂົ້າສະດວກສະບາຍ ຕິດກັບທາງຫຼວງ ແລ້ວກະຂີ່ລົດກາຍມາກໍຈະເຫັນເລີຍວ່າພວກເຮົາມີຕາດ. ເຈົ້າ.
เนาะ <laughs> นี่เจ้าของตาดสะเลยเขาเจ้าแบบใจดีมากๆ เลย มอบผ้าซิ่นให้ ผ้าไหมม่อนสองผืน ผืนละ 10,000 กว่า 20,000 ได้
ໂດຍ.
<laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ້. เพราะฉะนั้นนี่จากเวียงจันทน์มาจะไปซำเหนือก็แวะสักนิด เมื่อกี้ผมเห็นหลายๆ คนเลยที่เข้ามาทักทาย ก็มาจากนครหลวง ก็เข้ามาแวะที่นี่ เพราะว่าเขาเจ้ากำลังจะไปซำเหนือ ไปหัวพัน
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ແລ້ວບາດຈະໄປວຽງຈັນ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະແວະອີກ ເປັນຊ້ຳ ຮອບສອງ ຮອບສາມ. ເຈົ້າ.
โดย ถ้างั้นเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเลยแล้วกัน หิวแล้ว ไปชมน้ำตกมาเรียบร้อย เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ເຈົ້າ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.